ไปตีเขาแล้วก็กรี๊ดใส่เขาเนี่ยนะ ฮะ อุ้ย เดี๋ยวแกล้งพี่ทำไม จีเอ็น ฮะ จีเอ็นแกล้งพี่เหรอ ขำอีกไปตีหัวเขาแล้วก็ขำเนี่ยนะ เอ๊ะ เนี่ยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะจะไปเอาอะไรเนี่ยนะเอาโบเหรอ โบพี่เอ็นจีสวยเหรอครับ จีเอ็น ไปดึงผมพี่ทำไมนั่นพี่ร้องไห้แล้ว นั่นขอโทษครับก่อน นั่นพี่ร้องไห้ฮือๆแล้ว นั่น จีเอ็น พี่ร้องไห้เลย จีเอ็นขอโทษพี่ก่อนเร็วขอโทษครับก่อน ขอโทษครับนั่นน้องขอโทษแล้วพี่จีขอโทษครับโอโอพี่ก่อนไปโอโอพี่นั่น พี่ร้องไห้แล้วโอโอยังไงโอโอนั่นโอโอพี่ก่อน ไปโอโอพี่ก่อนโอโอก่อนเลยโอโอก่อน จี เอ็น แม่บอกให้โอโอพี่ก่อน พี่ร้องไห้แล้วพี่เจ็บครับ ไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวพี่ร้องไห้แล้วไม่เล่นกับน้องละไม่เอาละ เนี่ยไปดึงผมพี่พี่ไม่เล่นด้วยแล้วเนี่ยพี่เจ็บเห็นไหม นะ เออทำไมอย่างนั้นล่ะลูกไม่ขอโทษพี่ล่ะคะ นะเจนไม่ขอโทษพี่อะครับ แล้วพี่ร้องไห้แล้วเนี่ยพี่เสียใจนะ เออไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย พี่โอ้พี่ร้องไห้เลย เออ พี่ร้องไห้อย่างนี้เลยนะจีเอาเท้าไป จีหาเอาเท้าไปค่ะ